เสริมแหนบให้กับ All New ครับ คันนี้ สี่ตันครึ่ง ช่วงล่างมีแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ ห้า แผ่นครับ มาดูกัน แถมแถมแถม นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ช่วงเด้งไม่มีแล้วนะ เพราะเขาขนของขึ้นรถแล้วนะครับ น้ำหนักมีแล้วนะฮะ ปกติเราจะเซตให้มีช่วงเด้งนิดหน่อยนะฮะ สำหรับรถที่ทำย่อนะฮะ ประมาณนี้ครับ คันนี้ โอ้โห เจ้าของชอบเลยอย่างนี้ ชอบจริงไหม ชอบ กดไลค์ให้หน่อยชอบ <laughs> ชอบจริงๆฮะ คนชอบย่อนะฮะ สมัยนี้นะครับนะ ตอนนี้เขาขนของขึ้นรถแล้วนะ แหนบจึงชิดกันนะครับนะฮะ นี่ครับ เจาะหูแหนบหน้านะฮะ แล้วก็ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ ห้า แผ่นนะครับ ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ ใส่ก้อนโหลดนิดนึงนะครับ ใส่เหล็กลิ่มโหลดเข้าไป ยี่สิบ มิลนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ใส่ลูกยางเกาะหัวเพลานะครับ อือหือ เอาเถอะ คนชอบย่อนะครับนะฮะ ก็จัดไปนะครับ แหนบเราก็ตัดไล่ระดับนะครับ เพื่อไม่ให้หัวแหนบต่ำนะฮะ ประมาณนี้ครับ ทรงแหนบจะอยู่ประมาณนี้เลย ให้ดูครับ แถมแถมแถม ซุ้มก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เขาขนของขึ้นรถแล้วนะ ขนของขึ้นรถแล้วก็รถก็จะย่อลงมานิดนึงนะครับ นี่ฮะ ขนแหนบขึ้นรถ เอาแหนบ สิบสอง มิลออกนะครับ แล้วก็ใส่ ยี่สิบ มิลเข้าไปแทน โอ้โห อันนี้ชอบล้อทางครับ น่าจะเป็นเพลา สามสิบสอง ครับ ให้ดูครับ โอ้โห สวยจัดเลย รับน้ำหนักได้ครับ สี่ตันกว่า สบาย ให้ดูครับ โอ้โห แหนบตึ๊บเลยครับคันนี้ฮะ <laughs> ประมาณนี้ ดูแหนบครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ เจาะหูแหนบหน้าให้ด้วย สวย สวย ประมาณนี้ครับ แถมแถมแถม ลูกค้าเขาชอบเตี้ยๆครับชอบย่อๆอันนี้ก็ยังไม่ได้เตี้ยเยอะนะครับนะเตี้ยพอใช้งานนะครับ เอาแค่ว่าเตี้ยพอใช้งานนะฮะ เจ้าของรถชอบครับเอาขนาดนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าอยากจะให้เตี้ยกว่านี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เตี้ยกว่านี้ก็ทำได้นะครับแค่เราเปลี่ยนตรงเตงนะครับ ตรงเตงตอนนี้ใช้หกนิ้วนะครับถ้าอยากจะให้เตี้ยกว่านี้ก็ใช้ห้านิ้วก็เตี้ยลงมาอีกหนึ่งนิ้วครับ ถ้าใช้ห้านิ้วก็จะลงมาหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณนี้ฮะ แต่ว่า อยากให้ลองเอาไปใช้งานดูก่อนนะครับซึ่งถ้าเราจะเอาเตี้ยเยอะกว่านี้ก็ทำได้นะครับการเปลี่ยนตรงเตงหลังนะครับเป็นตรงเตงสามนิ้วครึ่งรถก็จะเตี้ยลงมามากกว่านี้อีกครับ เพราะว่าเราเจาะหูแหนบหน้าให้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ เหล็กลิ่มโหลดเข้าไปยี่สิบมิลด้วย ก็สามารถที่จะเอาไปทำเองก็ได้ถ้าเพื่อนๆ สมมุติว่าเราทำรถให้ทรงนี้แล้วนะถ้าสมมุติว่าเจ้าของรถอยากจะให้รถเตี้ยกว่านั้นอีกก็แค่เปลี่ยนตรงเตงหลังให้เตี้ยรถก็จะย่อลงมาอีกครับ เพราะแหนบเราจัดทรงนี้ให้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง ก็เหลือช่วงเด้งให้นะครับ รถเบาก็ยังขับนิ่ม อันนี้เป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วเคยเจอกันมา ทุกวันนี้ก็ยัง ไม่น่าเชื่อนะว่าเรายังโคจรมาเจอกันอีกได้นะ ไม่น่าเชื่อว่ายังโคจรมากินข้าวด้วยกันด้วย วันนี้เล่นซะมืดเลยนะฮะคันนี้ มาแต่เช้ากลับมืดเลยนะฮะ <laughs> แต่ก็เรียบร้อยดีถือว่าถือว่าโอเคถูกใจ ลองดูนะฮะว่าเอาไปแบกน้ำหนักสี่ตันกว่าแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้แหละ โอเค เอาละฮะคันนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ นะฮะย่อเน้นใช้งานนะครับเราจะพาเพื่อนๆมาดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เหลืองอร่ามงามตาเลยนะฮะคันนี้นะครับมีแหนบหูหนึ่งคู่นะครับ ตรงเตงเปลี่ยนใหม่นะฮะหนึ่งคู่แล้วก็แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าแผ่นนะครับ นี่ฮะ เหล็กรัดแหนบ ใส่สแลกเข้าไปใหม่ แล้วก็จะมีก้อนริมโหลดนะครับยี่สิบมิลนะครับเดี๋ยวขอมุดใต้ท้องให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆนะครับ ใส่เหล็กริมโหลดยี่สิบมิลเข้าไปนะครับ นี่ประมาณนี้ทั้งสองข้าง หล่อเลยด้านหน้าเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะฮะ อ่าทั้งซ้ายและขวานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเหลืออยู่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขาขนแหนบขึ้นไปบนรถนะครับช่วงเด้งก็จะหายไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่แหนบไปบนรถแล้ว โอเคคันนี้ก็ถือว่าสวยงามอีกหนึ่งคัน บรรทุกสี่ตันครึ่งได้นะครับ อยากจะเอาไปใส่สี่ตันครึ่งก็ได้นะครับแหนบทรงนี้นะฮะ ก็โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ประมาณนี้ครับ สวยงาม รถก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ คันนี้เขาล้อล้นนิดนึงนะ แต่ทรงรถก็จะอยู่ประมาณนี้ ยังสามารถที่จะ เอาไปบรรทุกงานได้แบบสบายๆ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นย่อเยอะนะครับ คันนี้เขาจะเน้นแค่ย่อพอสวยงาม แล้วก็เน้นใช้งานและแบกหนักด้วย นะฮะ คันนี้เจาะหูแหนบหน้าด้วยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อย ทำการเว้าข้อสี่ให้ด้วย ประมาณนี้ครับ ทรงแหนบ โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ นี่ฮะ ด้านบนก็ใส่ลูกยางเกาะเพลา นะฮะ ตัวนี้ก็คือเหล็กริมโหลด ยี่สิบ มิล ใช้เหล็กตันเลยครับ ก็คือใช้แหนบเลยครับ เอาแหนบมาเจาะเลย ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม ไม่ต้องกลัวว่าจะผุพังนะครับ และไม่ต้องกลัวเรื่องยุบด้วยครับ โอเค ออนิวฮะ ทำไมถึงไม่ใส่ล้อหน้าเป็นแม็กล่ะ ร่อน แล้วแบบนี้ไม่ร่อนเหรอ หรอ โอ้โห นี่ฮะ สูตรใครก็สูตรมันครับ <laughs> นะฮะ คันนี้ชอบ ชอบล้อหน้าเดิมๆครับ เขาบอกว่าไม่ร่อนด้วยครับ และยางหน้าถูกด้วยครับนะฮะ โอ้โห แต่ข้างหลังนี่ใส่ซะอย่างหล่อเลยนะฮะ นี่นะครับ เขาบอกว่าเน้นขับสบายนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ ก็ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ โอ้โห วิบวับจริงๆคันนี้ ตู้ทึบครับ ตู้ทึบ ไฟท้าย ไฟถอยนี่ โอ้โห สว่างตาแตกเลยครับ โอ้โห สุดยอด นี่ฮะ ทรงแหนบเราจัดให้ครับ เตี้ยๆ โอเค โอ้โห ไฟหน้าก็สว่างครับ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ชอบครับ ทรงชอบครับ ทรงนิยม ชอบ <laughs>